ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สี่ ของเราแล้วนะคะ กับช่วง Club Angel
โอ้นี่ก็ช่วงใหม่นี่
ใช่ ช่วงใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะเอาใจคุณหนุ่มๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคุณหนุ่มๆที่ชอบแสงสีความสวยงามสาวสวย แล้วก็งานปาร์ตี้โดยเฉพาะค่ะ
ดีเจมินมี่นะคะก็รับอาสานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปหาเหล่า angel นะคะกันที่ร้าน
ค่ะ
Funky and Pearl ค่ะไม่ทำไมคนก็ถึงชอบไปร้านนี้กันจัง
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะมิ้มอยู่ที่ร้าน Funky and Pearl นั่นเองค่ะ ซึ่งสี่สาวไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมิ้มจะพาไปรู้จักสาวๆ Angel ที่อยู่ในร้านแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมิ้มเชื่อว่าแต่ละร้านนะคะ ก็ต้องมีสาวสวยประจำร้านอย่างแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นไปกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าพลาดเนี่ยต้องเสียใจอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าร้าน Funky and Pearl เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นร้านน้องใหม่ ซึ่งเปิดแถวย่านพระรามห้าของเรานี่เองนะคะ และที่พิเศษของร้านนี้ก็คือจะมีน้องๆ สาวๆพริตตี้นะคะ ซึ่งมาเสิร์ฟโอ้โหเซ็กซี่แล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะพิเศษแค่มีพริตตี้มาเสิร์ฟอย่างแน่นอนค่ะ อาหารแล้วก็การบริการเนี่ยยอดเยี่ยมถึงใจแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะมิมก็มีเกมมาเล่นกันในร้านด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคำถามแบบแสบๆคันๆค่ะ เดี๋ยวมิมขอตัวไปเฟ้นหา angel ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สเกลค่ะ
ขอถามนิดนึงนะคะว่าเวลาสเกลไปเที่ยวเนี่ย เคยมีผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะอะค่ะ
แล้วมาจีบยังไง
ชอบสะกิดเงี้ยเธอเธออะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ตรงเข้าปรี่เข้ามาเลยอะไรประมาณเนี้ย
หรอแล้วกลัวไหม
ก็มีนะคะบางเคสก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะหน้าแบบหื่นๆหน่อย
ค่ะ แล้วเคยไปจีบเขาก่อนบ้างไหมคะ
จะไม่ไม่เข้าไปจีบนะจะแบบจะแอบมองให้เขารู้เฉยๆว่าเอ้ยเรามองอยู่นะสนใจอยู่นะ
มองยังไงมองให้ดูหน่อย
ก็จะมองแบบ แบบทั้ง
เฮ้ยมองอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรประมาณนั้น
สเกลคิดว่าเวลาเห็นผู้ชายแบบคนที่ชอบแล้วคิดว่าในตัวเราเนี่ยมีอะไรที่แบบดึงดูดให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยสยบแทบเท้าเลยมีไหมคะ
เกลก็จะใช้แบบ ความเฮฮาของเกลอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเนียนๆคุยกับเขาอะไรประมาณนั้น
อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะคำถามสุดท้ายก็อยากถามสเกลว่าเวลาแบบว่าผู้ชายมาชวนสเกลกลับบ้านเนี่ยสเกลทำหน้าไงถ้าไม่ไป
อ๋อเกล ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่มารับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่มารับ
อะไร
แอบแบลแอบแบล
แอบแบลแอบแบลไป
โอเคค่ะ ขอบคุณสเกลมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่ออุ้มหุยหน้าอุ้มอ่ะ สวยมาก ถามอุ้มก่อนเลยดีกว่านะคะว่าเวลาอุ้มเคยไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเคยมีหนุ่มๆเข้ามาจีบบ้างไหมคะ ไม่มีก็แปลกละอ่ะ
มันก็มีบ้างเนาะนิดนึง
เออแล้วเขามาจีบอุ้มยังไงคะ สวยขนาดนี้ต้องมีคนไม่กล้ามาจีบแน่เลยอ่ะ
มาจีบยังไงก็แบบว่าเอ้ยชื่ออะไร อยู่เรียนอยู่ที่ไหน
เออ
เออแบบมากับแฟนหรือเปล่า
เออแล้วอุ้มตอบว่าไงคะ
<laughs> มากับแฟนค่ะ
อ๋อ สวยแล้วก็โหดด้วยนะ แล้วงี้อุ้มเคยแบบว่าไปจีบเขาก่อนบ้างไหมคะ ไปชอบก่อนแบบว่าเคยเห็นแล้วแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งใช่เลยอ่ะ
<laughs> ก็มีนะแต่อืมใช้สายตาจิก <laughs>
เหรอ เหรอทำให้ดูหน่อยดิคุณผู้ชมก็อยากดูใช่ไหมคะสวยขนาดนี้อาจิกให้ดูหน่อย
จิกก็จิกธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้มแบบว่าสวยขนาดนี้เนี่ยคิดว่าส่วนใดในร่างกายของอุ้มเนี่ยคิดว่าผู้ชายเห็นแล้วต้องแบบสยบแทบเท้าอุ้มเลยอ่ะมีไหม
จมูกกับรอยยิ้มมั้งคะ เพราะว่าจมูกจริง <laughs> เออก็เลยคนคิดว่าทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง อันไหนให้อุ้มลองทำให้ดูหน่อย
ทำไงจมูกเหรอคะ
เออ <laughs> ต้องทำจมูก
จมูกจริง
เออไม่ใช่แบบว่าเวลาเจอผู้ชายแล้วแบบคิดว่าส่วนจมูกเนี้ยแหละเธอต้องสยบฉันแน่นอนเออยิ้มส่งสายตาหน่อย
รอยยิ้มด้วย กับรอยยิ้ม
ถ้ามีผู้ชายนะคะมาขออุ้มแบบว่าอุ้มกลับบ้านกันไหมวันเนี้ยเออ
อุ้มทำไง อุ้มก็แบบโหพี่แรงไปปะ
เออแล้วทำหน้าไงอ่ะขอหน้าชัดๆหน่อยใส่กล้องหน่อย
โหพี่แรงไปปะ
ต้องยกให้เธอเลยจริงๆนะหน้าอุ้มกลับบ้านเลยเออนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอุ้มมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องดาวค่ะ
ค่ะมิมีคำถามค่ะว่าถ้าน้องดาวเนี่ยไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ยเคยมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมคะ
มีค่ะมี
มีเหรอแล้วเขามาจีบยังไงอะคะ
มีบ้าง ก็จะเข้ามาถามชื่อ แล้วก็ถามว่าบ้านอยู่แถวไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วงี้ดาวเวลาแบบ ไปเที่ยวเงี้ยเคยแบบว่าเห็นหนุ่มๆคนไหนแล้วแบบเฮ้ยคนนี้โดนอะเคยเข้าไปจีบเขาปะ
มีมีมีแบบว่าน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
จริงเหรอแล้วดาวทำไงอะ
ก็จะแบบว่าทำเป็นแกล้งแกล้งแอบแอบเมานิดนึงแล้วก็ยิ้มหวานอะไรเงี้ยเพราะว่าคนคนแกล้งแอบเมาเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดไง
อ๋อ
เอออย่างเงี้ย
ไหนเราแก้แอปเมาให้ดูหน่อยได้ปะ
ได้เหรอ <laughs> แอบเมาเหรอ
เออเออ
น่ารักอะน่ารักอะอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าน่ารัก
น่ารักอะ
แล้วอย่างนี้ดาวคิดว่าส่วนไหนในร่างกายดาวเนี่ยนะคะคิดว่าแบบหนุ่มๆคนนี้เห็นแล้วต้องแบบเซ็กซี่จังเลยต้องสยบแทบเท้าดาวอะไรอย่างเงี้ย
ดวงตามั้งประมาณว่าดวงตา
เหรอไหนทำให้ดูหน่อยได้ไหมถ้าสมมติว่าเจอหนุ่มๆคนนั้นทำไง ไอ้ยะไอ้ยะแล้วถ้าหนุ่มๆนะคะมาขอดาวเนี่ยบอกว่าดาวคืนนี้กลับบ้านกันเถอะเราแล้วดาวทำไงคะ
อย่าเลยดีกว่าเรา เราเราแบบว่าเราชอบอยู่ส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณ
เราเราโลกส่วนตัวสูง
เออประมาณเนี้ย
แล้วทำหน้ากับเขายังไงอะถ้าเราไม่ไปอะลองทำหน้าให้ดูหน่อยได้ปะ
ก็จะยิ้มยิ้มสู้นะก็จะบอกว่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไม่ไป
อย่าเออไม่ไปนะอะไรอย่างเงี้ยเมาแล้วเดี๋ยวต้องกลับกับน้องอะไรประมาณนี้ก็จะอ้างน้องไงเออต้องกลับกับน้องนะเรานอนกับน้องอะไรประมาณเนี้ยเออเราเออประมาณเนี้ยค่ะ
ขอบคุณดาวมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนุกค่ะ
ชื่อนุกนะคะ นุกคะถามหน่อยได้ไหมคะว่าเวลานุกเนี่ยไปเที่ยวผับกับเพื่อนๆเนี่ยเวลาไปปาร์ตี้เนี่ยมีหนุ่มๆเข้ามาจีบบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
เหรอแล้วเขาเข้ามาจีบยังไงอะ
ตัวเองตัวเองชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนหรือยังประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเวลานุกไปเที่ยวเนี่ยเราเจอผู้ชายแบบว่าเฮ้ยโดนอ่ะคนเนี้ยทำไงอ่ะ
แค่มองอะค่ะไม่กล้าเข้าไปจีบอะไรอย่างเงี้ย
หรอ แล้วมีส่วนใดในร่างกายที่แบบว่าหนุ่มๆเห็นแล้วแบบเฮ้ยแทบแทบจะละลายเลยอะมีปะ
ไม่มีมีแต่คนบอกว่าเอ้ยเอ้ยหน้าโอเคอยู่แล้วนะแต่แกนมเล็กไปนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะนุกว่าถ้านุกมีหนุ่มๆเนี่ยมาขอแบบว่านุกวันนี้เรากลับบ้านได้ไหมไปกลับบ้านไปกับเราได้ไหมได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
จริงเหรอทำหน้าไงอ่ะ
ก็แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับกับเพื่อนเราเดี๋ยวหาข้ออ้างอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมจะกลับกับผู้ชายก็ยังไงไงอยู่
ค่ะ ถ้าวันนั้นแบบอยากกลับด้วยอ่ะทำหน้าไงอ่ะไปปะ
ก็ ไป <laughs> ไปแต่อาจจะแบบว่าชวนเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างงี้แต่ถ้าส่วนมากก็ไม่มีไปค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนุกมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครจะเป็น angel ในใจของคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โจนะคะ ให้พี่โจแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมชื่อสุภชัยครับชื่อโจ้ครับเป็นผู้จัดการทั่วไปที่นี่ครับ
ที่นี่เนี่ยมีอะไรขึ้นชื่อบ้างคะ
ขึ้นชื่อถ้าเป็นอาหารนะครับก็เป็นปีกไก่ไวน์แดงนะครับไส้กรอกรวมนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ห่อหมกโบราณครับและที่ขาดไม่ได้ครับน้องๆสาวๆสวยๆ
แล้วเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาร้านนี้เนี่ยน่ะเนี่ยนะคะ มายังไงคะพี่โจคะ
ก็ร้านนะครับอยู่ที่ถนนพระรามห้านะครับก่อนขึ้นสะพานพระรามห้านะครับเอาสองเส้นทางหลักๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาจากสี่แยกแครายมุ่งหน้าถึงติวานนท์นะครับตรงมาประมาณสามร้อยเมตรครับร้านอยู่ซ้ายมือนะครับมาจากอีกทางหนึ่งนะครับทางวงแหวนพระรามห้า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับตรงขึ้นมาครับมายูเทิร์นใต้สะพานบิ๊กซีติวานนท์ครับอยู่ซ้ายมือครับสองร้อยเมตรครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่โจมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับครั้งหน้านะคะ Allure Girl คนไหนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาว angel นะคะ ต้องคอยติดตามกันให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณร้าน Funky and Pearl นะคะ ที่ให้มิ้มมานั่งฟังเพลงชิลๆสบายแบบนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าคืนนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ มิ้มขอแนะนำร้าน Funky and Pearl นะคะ ซึ่งอาจจะตอบโจทย์ของคุณก็ได้ลองมากันดูนะคะ วันนี้ค่ะมิ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพลอยนุกนิกขวัญใหญ่ฉาเขานะ บ๊ายบาย
ว้าว เป็นยังไงสาวๆร้านนี้
โอ้ยยอมมายอมจริง
เนาะน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ นอกจากสาวๆแล้วเนี่ย ที่นั่นนะคะ วีเจมิมเนี่ยแอบกระซิบของขวัญด้วยนะว่า อาหารอร่อยมากเลยอ่ะ
เออ
แต่นี่ก็
พลาดห้ามพลาด
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
ใช
ใช่แล้วค่ะ
่
ช่วงหน้าค่ะ เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำของ Allure Magazine ในช่วงของ Allure Behind ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าจะมีความน่ารักและเซ็กซี่ขนาดไหนนะคะ
อืม
พักสักครู่ค่ะ
โอ้